ท่านผู้กล้า ฉันจะไม่ไหวแล้วนะคะ อีกนิดเดียว ทนอีกหน่อยนะทนอีกนิดเดียวนะ โอ้ย แปลกๆละ 17/97 MP 9/97 MP ยิงได้หยีจ้า การยิงระยะไกล level up level up จะฮะ นี่น่ะเหรอ ความรู้สึกตอนที่ up level รู้สึกแตกต่างจากเดิม แถมยังมีแรงเยอะขึ้นอีกด้วย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย องค์หญิงได้โปรดรออีกแค่แป๊บเดียว ฉันจะเสร็จแล้ว ยิงง้างกันลงแป๊บนึงนะอีนัดสุดท้ายจ่าย ว้าว มันโผล่มาแล้วของรางวัลของฉัน ของรางวัลพิเศษ เอ๊ะ หมายความว่าของรางวัลพิเศษก็คือ ไข่เนี่ยล่ะนะ ได้แค่ไข่จริงดิ ท่านช่างสุดยอดจริงๆเลยท่านผู้กล้า ข้าไม่คาดคิดเลยว่าผู้กล้าเลเวล1อย่างท่านจะ solo dungeon นี้ได้ แถมท่านยังได้รับรางวัลพิเศษอีกด้วย ฉันก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ไข่นี่เหมือนกันล่ะนะ และฉันก็ไม่ใช่ tamer ด้วย สัตว์เลี้ยงสำหรับฉันมันไร้ประโยชน์มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เก่งมากก็ตามทีเถอะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกับขยะมากกว่า ดูไข่มันรูปทรงแปลกๆด้วยนะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ท่านคิดเสมอไปหรอกนะคะ dungeon นี้ถึงแม้จะเป็นผู้กล้าเลเวล1 5 คนก็ยังยากที่จะจัดการกับคนแคระทั้ง 7 ได้เลยนะ และ dungeon นี้เลเวลสูงสุดให้เข้ามาได้ก็คือเลเวล10 ดังนั้นถ้าคุณได้ฟาร์มจนแข็งแกร่งเมื่อไหร่ เกินเลเวล10 ก็ไม่สามารถเข้า dungeon นี้ได้อีกต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านไม่ได้สังเกตว่าคนแคระคนสุดท้ายที่ท่านฆ่าไปคือ หมวกแดง ดังนั้นไข่ที่คุณได้รับก็น่าจะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงสีแดงละมั้ง ก่อนที่ท่านจะถึงเลเวลขีดจำกัด ถ้าท่านสามารถรวบรวมไข่ได้ครบทั้ง7สีแล้วก็ ท่านก็จะสามารถหลอมรวมไข่ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นไข่ทองคำได้เลยนะคะ สิ่งที่ท่านอาจจะได้รับจากไข่นั้นอาจจะเป็นไอเทมที่สามารถอัญเชิญสัตว์เลี้ยงออกมาได้ก็เป็นได้ และสัตว์เลี้ยงที่ออกมาล้วนแล้วเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งมากที่สุด และเป็นตำนานในนิยายอีกด้วย แบบนั้นเองอย่างนั้นเหรอ สัตว์เลี้ยงแบบนี้น่าจะมีอยู่2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือสัตว์เลี้ยงที่ถูกอัญเชิญมาจากไอเทม ซึ่งมันไม่สามารถจำกัดเรื่องอาชีพได้ ส่วนประเภทที่2คือ สัตว์เลี้ยงพิเศษที่มีแต่ tamer เท่านั้นที่สามารถฝึกได้ และพวกมันก็สามารถเพิ่ม status ได้อย่างอิสระด้วย เอ้ย ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ โอ้โห รู้สึกได้จะได้ของดีนะเนี่ย เฮ้ย ถ้าได้ประเภทแรกก็ใช้ได้เอง แต่ถ้าได้ประเภท2ก็ขายทิ้งซะ เจ้าหญิง เฮ้ย ช่วงเวลาหลังจากนี้ ผมต้องรบกวนท่านแล้วล่ะนะ เฮ้ย จะบอกนะว่า เขาจะล่าต่อนะ ฮิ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 ก็เป็นอย่างที่ท่านกำลังคิดนั่นแหละนะเจ้าหญิง ท่านผู้กล้าจะมากเกินไปแล้วนะคะ เฮ้ทนสักนิดหน่อยนะเดี๋ยวก็ชินไปเองแหละ ท่านผู้กล้า ด้านหน้ามีหน้าผาอยู่ด้วยค่ะ เห็นแก่เจ้าหญิงฆ่าตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งก็ได้นะ 12 นาฬิกาเฮ้อนี่น่ะเหรอไข่ทองคำเลเวลของคุณเลเวล10 เยี่ยม เริ่มดำเนินการแผนการขั้นต่อไปได้เลยก็แล้วกัน ท่าเรือโอลินบาฮาโซนทำธุรกิจการค้าผู้กล้าหน้าใหม่เฮ้ไปเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พวกนักเลงทำไม ถ้าเป็นนักเลงแล้วมันจะทำไมจะทำอะไรฉันได้เหรอฮะขยะอย่างแก อยู่เงียบๆไปเถอะหน้า อย่ามาสะเอะกับเรื่องของคนอื่นจะ ไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยวก็มีคนมากระทืบพวกแกแน่นอน ไอ้พวกขยะสังคม <laughs> แล้วฉันจะรอวันนั้นก็แล้วกันนะไอ้ขยะ ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ล่ะ จะรอดูว่าจะมีคนมากระทืบฉันไหม เอ๊ะคนคนนั้นมันน่าคุ้นๆแฮะ ไอ้โง่เมื่อตอนนั้นหรือเปล่าวะ นี่พี่ชายเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ โอ้นายเป็นผู้กล้าหน้าใหม่สินะ มันเป็นเรื่องปกติที่นายจะไม่รู้ล่ะนะ ไอ้พวกกิลนี้นะมันมารังแกคนธรรมดาอีกแล้วล่ะสิ กิล YYDS นั่นแหละ กิล YYDS อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะไอ้หนุ่มน้อย มันก็คือกิลที่แข็งแกร่งที่สุดในท่าเรือโอลิมบาฮาของเราเนี่ยแหละ กิลของนักรบศักดิ์สิทธิ์ทูล่าหยางยังไงล่ะ กิลของพวกมันมีหลายคนด้วย ที่ไปถึงเลเวล 20 แต่พวกมันก็ยังไม่ออกจากหมู่บ้านมือใหม่ พวกมันไม่เพียงแต่แย่งทรัพยากรที่เป็นของผู้กล้าหน้าใหม่ แต่ยังแย่งของ dungeon อีกด้วย แถมพรุ่งนี้ dungeon ที่ใช้สำหรับเก็บเลเวลก็จะเปิดแล้วด้วย แต่พวกมันก็ปิดกั้นทางไม่ให้พวกเรานั้นเข้าไปในร้าน เฮ้ย พูดแล้วก็หงุดหงิด ไม่ให้พวกเรานั้นซื้อของได้อีกด้วย อยากจะสู้ก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าเราซานที่เป็น tamer นั่นอยู่เลเวล 20 แถมแข็งแกร่งมากๆอีกด้วย เออจะฮะ ขยะก็คือขยะ แต่นะ เป็นเศษขยะที่อยู่ในหมู่ขยะนะของแกมันโคตรโคตรขยะเลยหรอนะจะไอ้เวรเอ้ย พี่ซานพูดถูกแล้ว พวกนั้นขยะก็คือขยะไม่มีทางเป็นเพชรได้หรอก คนอ่อนแออย่างนายนะไม่สมควรเป็นผู้กล้าด้วยซ้ำ หา แกเป็นใคร นี่แกคือ อ้าวพี่ซาน ใจร้ายจังเลยนะครับ พี่เจอกันที่หน้า dungeon เมื่อวานก่อนหน้านี้ไงครับ ที่มากับท่านปีศาจหยางชินะจำไม่ได้เหรอ อ๋อ ฉันจำได้ละไอ้ขยะที่ขายของให้นี่นะ ไม่ต้องชมฉันให้เสียเวลาเปล่าหรอกนะยังไงฉันก็ไม่ให้แกเข้าอย่างแน่นอน นี่พี่สาย พี่สายว่าสั้นนี่พี่ซานมองผมเป็นคนยังไงเนี่ย ผมก็แค่พูดความจริงที่กิลด์ YYDS นั้นเป็นกิลด์ที่เยี่ยมที่สุด กฎของ YYDS ก็คือ ผู้แข็งแกร่งคือผู้คุมกฎ คนที่อ่อนแอก็มีแต่ต้องทำตามกฎ นั่นคือธรรมชาติที่ต้องยอมรับใช่ไหม YYDS ช่างน่ามหัศจรรย์ ท่านทูร่าหยางคือผู้ที่จะครองโลกใบนี้ ยูฮู นี่แก พูดได้สวยเลยนี่หว่า ผู้หญิงในกิลด์ YYDS นั่นน่ะสวยสง่า และผู้ชายนั่นก็แข็งแกร่งหล่อเหลาเอาการ YYDS เยี่ยมที่สุด ตอนนี้ฉันกำลังโสดด้วยสิ หาคนมาดูแลนะครับผม ใครๆสาวๆสวยๆคนไหนสนใจแล้วก็ DM มาได้เลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ละ นี่พี่ซานทั้งหล่อและแข็งแกร่งมาก ทำไมจะไม่มีคนมาชอบพี่ล่ะใช่ไหมฮะ ถูกต้องแล้วไอ้น้องชาย ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับพี่ซาน ไปได้เลยไอ้น้อง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันอนุญาตให้ติดตามฉันได้ล่ะนะอาจจะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ขยะ แกจะทำอะไรวะ หลอกฉันอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าขยะอย่างแกจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าไปอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ แกพูดถูก ขยะนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปได้ ซึ่งมันก็หมายความว่า แกก็เป็นขยะไม่สมควรที่จะเข้าไปนั่นแหละ ถ้ายังไม่รู้ตัวดีอีกแล้วก็ ชีวิตแกมันจบเห่แล้วไอ้โง่เอ้ย